แฮ่สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวนภัสสรพ่อค้านะคะ ชื่อเล่นโมจิ แตงโม โม หรืออะไรก็ได้ค่ะ เราอยู่โรงเรียนสุราวิทยาคารนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โครงการ ไอ อี พี นะคะ นี่ก็จะเป็นเรากับเพื่อนๆของเรานะคะ นั่งถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ ก็เราชื่นชอบในกิจกรรมที่ได้ใช้ความสามารถในการแสดงพิเศษค่ะ เช่น นี่จะเป็นตัวเราในกิจกรรมวันภาษาไทยนะคะ เราแต่งเป็นนางรจนาค่ะ ใช่ สวยไหมทุกคน ค่ะ ในยามว่างนะคะ เราชอบถ่ายคลิปตัวเอง ลิปซิงค์เพลงต่างๆนะคะ ในเวลาว่างนะคะ เราชอบนั่งเล่นกับเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเล่นกับเพื่อนนะคะ คือการนำเครื่องสำอางมาต่อนะคะ ในตอนเที่ยงเราก็ชอบนั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ ว่าวันนี้เราเจออะไรมาบ้างนะคะ มันก็จะมี topic หลายเรื่องราวมากมายเลยค่ะ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่เลยนะคะ ก็คือเล่ากันเยอะแยะมากมายค่ะ รวมถึงนี่นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมยามว่างของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเราชอบเล่นกีตาร์มากเลยนะคะ เราเล่นมาได้ไม่ถึงปี แต่ว่าเราพยายามฝึกฝนอยู่เรื่อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอนะคะของการเล่นกีตาร์ของเราค่ะในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราชอบไปตีแบดมินตันที่สนามแบดบุญฮิรันนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปของเพื่อนเรานะคะที่ได้แข่งขันกีฬาแบดมินตันค่ะ ในวันหยุดนะคะ เราชอบไปกินพิซซ่ากับเพื่อนค่ะ ต้องพิซซ่าคอมพานีเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปแนะนำตัวเราจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ